สวัสดีจ้า พบกับ Thai Aussie Channel วันนี้ล้างตู้เย็นจ้า เมนูใกล้จะสิ้นเดือนเนาะ เออ เฮาก็เอาของที่เหลือในตู้เย็น มาเฮ็ดกับข้าวกิน ก็คือพะโล้หลายวันแล้วเนาะ เฮาแช่ตู้เย็นไว้ เป็นอาหารใกล้จะสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ บางคนก็ว่า โอ๊ย สิสิ้นเดือนจักหน่อยเงินก็ออก ใช้ๆไปโลด พอเงินออกแล้วก็จั่งไปหากินหมูกระทะ ไปหากินอาหารอร่อยแซ่บๆดีๆ เจ้าบ่เคยคิดบ่ว่าความลำบากมันน่ากลัวกว่าความหิวโหย มันหิวโหยมากกว่าเงินบ่มี ไปยืมไผ ไผก็บ่ให้ ไปขอไผ ไผก็ไล่หนี ไปหยิบยืมสิให้ดอก เขาก็ว่าบ่ดี เขาก็เว้าพื้น ก็เลยมาเฮ็ดเมนูง่ายๆที่เหลือจากตู้เย็นมาให้พี่น้องเบิ่ง บางมื้อเฮ็ดกับข้าวแซ่บกับข้าวนัว ก็บ่แม่นว่าสิกินเบิด ก็เหลือไว้กินมื้อใหม่เวลาใหม่ นี่จ้ะ เฮาพะโล้ที่เหลือมาแล้วก็ผักกาด อีกครึ่งซีกหัวหนึ่งที่เหลือมา มาต้ม เพื่อกินประทังชีวิตต่อหนึ่งคาบ ของคลีนในตู้เย็นบ่แม่นว่ามันสิเสีย การที่เก็บไว้โดยที่เราบ่ได้ถิ้ม เรามีตู้เย็น เราก็สามารถเอามามิกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้ เงินห้าบาทก็มีค่าซุมื้อนี้ เงินสิบบาทมีค่าซุมื้อนี้ คือข้อยนี่เฮ็ดงานโตเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต ก็เงินก็ยังบ่เหลือใช้เหลือเก็บ เจ้าคิดเบิ่งนี่ มาม่าห่อหนึ่งอยู่นี่ซาวสาม ซาวสามดอล ซาวสามบาท แต่อยู่บ้านเราสิบห้าบาทก็ยังบ่มีไผอยากเหลียวแลนอกจากว่าจำเป็นอีหลีใน ในสิ้นเดือน แม่นบ่ล่ะ ซุมเจ้าข้อยเว้าถูกบ่ นี่ก็มีมาม่า มีไข่ เออ พะโล้ที่เหลือไว้ น้ำพะโล้ที่เหลือไว้ แล้วก็ท่ามันเดือดเนาะ เว้าง่ายง่ายซะ นี่พอมันเดือดแล้วเราก็ปรุงตามที่เราต้องการ เครื่องปรุงเรามีอยู่แล้ว เราแทบบ่ได้ลงทุนหยัง เครื่องปรุงเขาก็มีให้มาพร้อม ต้นทุนถ้าเราไปซื้อแทบที่เราซื้อไว้ก่อนหน้านั้น เราก็ได้กลับมาใช้กินเป็นมื้อ มีหยังก็กินไปโลด พี่น้องเอ๋ย มันบ่ได้เฮ็ดให้เราทุกข์ให้เราลำบากเสมอไปดอกการประหยัดอยู่ประหยัดกิน มันเฮ็ดให้เรามีไปหน้า บ่แม่นมีเงินเก้าพันเงินหมื่น หักค่ารถค่านั้นค่านี้ เจ้าสิกินหมูกระทะสามร้อยสี่ร้อย แม่นอยากกินแซ่บกินนัวกินดี แล้วมื้อหน้าเดะ เจ้าสิเหลือหยังไว้กิน คันข้อยเว้าบ่ถูกคอมเมนต์ได้เลย คำนวณเดือนหนึ่ง อ้าว เหลือเงินอยู่ห้าหกพัน เฮ็ดใดสิกุ้มเดือน ไสสิค่าเช่าห้อง ไสสิค่ากินค่าอยู่ กะบ่สู้ส่ำเฮ็ดเอง หากับข้าวเองกินเองเนาะ เมนูนี้เมนูง่ายง่าย กินง่ายแสนง่าย แล้วก็ราคาประหยัด ข้อยลงทุนครั้งก่อน ตอนนี้ก็ได้กิน พร้อมไปรับประทานเบิ่งเด้อ